น้ำดอกไม้แน่ๆ น้ำดอกไม้แน่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน แอลสุลิตานะคะ วันนี้ในช่วงของมากับแอลค่ะ แอลพาทุกคนนะคะมากินอาหารร้านนี้ค่ะ Plant Passion นะคะ คุณพิมพ์คุณแปมส่งมา คุณแอลเคยมาร้านนี้ยัง เราก็แบบ ยังนะ วันนี้ค่ะเมนูที่มีเยอะมากเลยนะ เขาจะมีเมนูเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งแบบ herbal juice นะคะ tea เนาะ พวกแบบ soft drink ต่างๆนะคะ ร้านนี้เป็นวีแกนทั้งร้านเลยนะคะแล้วก็เนื้อที่เขาใช้อะมันจะเป็น plant based ทั้งหมด คือทุกคนดูภาพไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เป็น appetizer ดีปะ เออ วันนี้เราสั่งอันนี้ไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้เขาเขียนกำกับไว้นะ หนึ่งชิ้นนะ คือ ยี่สิบ บาทนะคะ แต่เราสั่งไป สองชิ้น แล้วก็จริงๆวันนี้ตอนแรกอะเราว่าเราจะลอง คือดูดิ เขาแยกไว้แบบ noodle อะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ชัดเจนแบบเป็นเส้นๆต่างๆ ตอนแรกจะลองอันนี้ด้วย แต่หมดเสียดายมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหลังมาลองใหม่ แล้วก็มีเมนูที่แอลแบบเปิดมาแล้วแอลแบบว้าวเลย คืออันนี้ ทาน นี่ค่ะ ข้าวหมกแกะค่ะ คือทุกคนต้องต้องบอกก่อนนะว่าคือเมนูชื่อเมนูอ่ะมันจะเหมือนชื่อแบบปกติ แต่ว่าเนื้อทุกเนื้อตรงเนี้ยมันเป็นเนื้อ plant based ฉะนั้นมันไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็แอลเลือกเมนูนี้เพราะว่าจริงๆแอลเป็นคนชอบกินพวกข้าวหมกมากๆ แล้วก็อันเนี้ยน่าเป็นที่แรกเลยอะที่แอลเห็นข้าวหมกแกะอะก็เลยแบบต้องลองปะ แล้วก็แน่นอนเราสั่งเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ทอด สมุนไพรแอร์อันนี้ค่ะ ดูสมุนไพรไง เออนะคะ แล้วเมื่อกี้เครื่องดื่มก็สั่งเป็นชาไทยไปค่ะทุกคน ชาไทยที่นี่นะคะ ก็เป็นเขาเขียนเลยนะ เดี๋ยวทะเลาะกัน เขาเขียนว่า ชาไทยอันเนี้ยคือชานมเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่เถียงกันว่าชาไทยใส่นมหรือไม่ใส่ ชาเย็นใส่นมไม่ใส่ อันนี้เขาเขียนวงเล็บไว้เลย กันเพื่อนทะเลาะกันนะคะ แล้วที่เนี่ยเขาใช้นมมะพร้าว ลุ้นเลยนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยน่ารักมากคือ เป็น community อีกหนึ่ง community ที่ดีมากนะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่มีที่จอดรถ มีร้านอาหาร แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย คือจริงๆมันจะมีกิจกรรมที่แอลเคยอยากพาทุกคนมา แต่ตอนนี้ทำใจอยู่ก็คือไอซ์บาร์ ที่ต้องลงไปแบบน้ำแข็งอะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็จะมีคนแบบเขาดูแบบดูให้เราอยู่เรื่องสุขภาพสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครที่แบบชอบกิจกรรมดีอย่างนี้หรือพื้นที่ดีๆแบบนี้อย่าลืมมากันนะคะกับ อี เค เอ็ม หก นะคะก็คือ อี เค เอ็ม หก อ่ะน่าจะแบบย่อมาจากเอกมัยซอยหกประมาณนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่แอลแนะนำเลยนะคะบรรยากาศดีค่ะสบายๆมันดู private เป็นส่วนตัวและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น pet friendly ด้วยเพราะแอลเคยพาปันปันหนิงหนิงมาเออเคยพามาแล้วนะคะก็น้องๆก็ชอบอยู่เพราะว่ามีสนามหญ้าให้เด็กๆเล่นด้วยตรงนู้นถ้าเกิดว่าใครจำคลิปนั้นได้นะเออเดี๋ยวไว้แปะแปะไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งให้ดูแล้วกันเมื่อกี้บังเอิญเจอพี่ฝนค่ะพี่ฝนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาเมนูแนะนำออกมาซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นเมนูไหนเป็นเซอร์ไพรส์เมนูเออนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลอง เนี่ยชอบลองของคนอื่นก่อนนะคะขออนุญาตคลุกเนาะ อ่ะเอาช้อนนี้มาคลุกแล้วกันนะคะ พอคลุกปุ๊บตาด้ามีเสียงขึ้นมาเลยนะคะอันนี้เป็นอ่อ อะไรนะราดหน้า
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว
อ๋ออ๋อ sorry เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะคะ เฮ้ยมันดูฉ่ำๆอ่ะหุยดูควันดิ
หอมมากเลยอ่ะ
จริงๆอันเนี้ยค่ะทุกคนทุกคนที่เห็นผักอันนี้จากปกติเขาจะใส่ผักไอ้นี่นะเขาจะใส่ผักคะน้าแต่พอดีคะน้าหมด อ่า ก็เลยเหลือคะลุงให้เราพาม <laughs> เขาก็เลยใส่ผักอย่างอื่นมาให้นะคะอันนี้แอลยังไม่ได้ปรุงนะอันนี้เขาใส่พริกไทยมาด้วยนิดนึงคือหอมมาก ขออนุญาตชิม แบบแบบยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยอ่ะ แล้วก็ผักด้วยแล้วก็ต่างๆด้วยตรงนี้วิตื่นเต้นมากเลยอ่ะอันนี้เนื้อ plant-based นะคะที่เขาใส่มา อืม มีรสชาติกลมกล่อมมากทุกคน มีความ หวานมันเค็มลงตัว อืม อืม เฮ้ย แอลว่าเส้นใหญ่มันไม่ใช่ไม่ใช่ทีมงานชิม แอลว่าแอลไม่น่าพลาดนะมันดึงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานชิมช้อนนี้แล้วกันนะช้อนนี้ไปเลย อืม มันดึงป่ะ
อืม
มันใช่เส้นใหญ่ป่ะ
ใช่
หรอแต่มันดึงๆอะบอกไม่รู้เขาทำอะไรแต่ว่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันดีใช่มันดีมา
ขนาดยังไม่ได้ปรุงเลย
ก อืมอันนี้ไม่ปรุงเลยคือสำหรับแอลอะไม่ต้องปรุงเลยอะโอเคแล้วคือมันมีความหอมจากพริกไทยแล้วเขาใส่มาแบบลงตัวพอดีมาก อันนี้คือแก้วที่เคยบอกทีมงานว่า เราจะซื้อกลับบ้าน เห็นไหมมันมีคนใส่ชาไทยในแก้วนี้ ตอนแรกอ่ะ ทีมงานบอกแอลว่าใครเขาจะกินชาไทยในแก้วแบบนี้ นี่ไงฮะ ร้านนี้คือ วันหนึ่งต้องคุยกับพี่เจ้าของร้านคือ คือจริตตรงมาก คือแก้วนี้เห็นไหม <laughs> นี่คือคือย้ำเรื่องแก้วคือแบบว่าเถียงกับทีมงานวันนั้น จริงๆมันดื่มมันดื่มเลยก็ได้ป่ะ หรือเราต้องคนก่อนนะ เราต้องคนไหม
ลองดื่มเลย
ลองดื่มก่อนนะ น้ำนมมะพร้าว อืม เฮ้ยดื่มเลยก็ได้ อร่อย เฮ้ยหอมมากอ่ะ
อันนี้แบบไม่ใส่ไม่ใส่ความหวานเลย
อุ้ย เออ อันนี้ไม่ใส่ความหวานเลย เดี๋ยวแอลลองคนดูนะคะ แอลไม่แน่ใจว่าเราต้องคนลงไปหรือเปล่า มันจะมีความแบบมันๆนิดนึงไง แอลลองคนดูว่าถ้าเราคนลงไปแล้วแบบความหวานจะพอดีไหมสำหรับแอลนะ อืม โอเคเลย คือมันจะได้ความหอมอะจากไอ้เมื่อกี้ที่เขาเทมา แต่สำหรับแอลนะ กินแบบเมื่อกี้ก็มันๆดีนะ มันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะที่มีแบบ แมคเคียโต้ข้างบนอะเอออะไร feel นั้นอะเรียกถูกไหมเนี่ยอร่อยอะ อืม เฮ้ยลงตัวมากทุกคน มันจึ้งมาก มาลองนี้ต่อเลย เอานี้ อ่า เต้าหู้ทอดนะคะ ขอชิมน้ำจิ้ม อุ้ย คือดีเลยอะทุกคน มันเปรี้ยวๆ แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึง แล้วเขาใส่ นี่ค่ะ ถั่วลิสงมาแบบ ทุกคนเห็นถั่วลิสงในจานนะ คือจัดมาก จัดเต็มมาก ปกติเป็นคนชอบกินถั่วลิสงด้วย ชอบกินถั่ว นี่ คือดีเลยอะทุกคน อันนี้ทอดสมุนไพรมาเลยนะ อืม อืม ขอบคุณค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกินเต้าหู้อ่ะ ไม่ค่อยได้ บอกเลยว่าน้ำจิ้มอันเนี้ย มันทำให้กลิ่นของเต้าหู้ค่ะ ถูกกลบไป สำหรับคนที่กินเต้าหู้ยากนะ แต่มันยังคงมีกลิ่นอยู่นะ แต่ว่ามันลงตัวมาก มันดีมาก อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเผ็ด ลงตัวมากสุด นี่ฮะ เมนูที่น้องแอลสั่งมาแล้ว ให้ทีมงานถ่าย insert นิดนึง หมุนไหมหมุนไหมแอลหมุนให้ นี่ นี่เอาไม่หมุนเหรอ ไม่เอาเหรอ นี่ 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 เอาเด้อข้าวหมกแกะ เริ่ม
Okay.
<laughs> ชิ้นใหญ่ปะเอกมากเลยอ่ะ อุ๊ย ความฉ่ำ ไม่ได้ละ ทีมงานขยับมาเลยนะคะ จะให้ดูความฉ่ำของเนื้อนะคะ ประหนึ่งว่ากินสตู ดูดิ ดูความฉ่ำ เห็น เห็นความฉ่ำเนื้อปะ เห็นความฉ่ำน้ำปะ เออ
โอ้โหอื้อหือ
ทุกคน อู้ อู้ อันนี้เนื้อ plant based นะคะ อืม อืม เฮ้ย กินง่ายเลย คืออันนี้ต้องพูดก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็น มันเป็น plant based ฉะนั้นแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้มี texture ที่คล้ายกับเนื้อสัตว์มากนะคะ ในบางอย่างนะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะลอง คือจริงๆแล้ววีแกนน่ะ ไม่ใช่เจเพียงแค่เพราะว่าผักห้าอย่างยังกินอยู่ แล้วก็มีแอลกอฮอล์แค่นั้นเอง แต่ว่านอกนั้นคือเหมือนเจเลยนะคะ ก็คือไม่มีนม ไม่มีไข่ ไม่มีน้ำผึ้ง อ่ะ ฉะนั้นใครที่แบบอยากลองชิมมาได้ เพราะว่าจริงๆร้านวีแกนทุกร้านน่ะ ใครที่ไม่ไม่กินพวกกระเทียมหรืออะไรเงี้ย กินเป็นเจเลยอะค่ะ บอกเขาได้นะ มันจะมีเมนูที่แบบทำได้ แล้วก็บางทีเขาทำได้ทุกเมนูเลยด้วย เฮ้ย เป็นคนชอบกินข้าวหมกมากหนึ่ง หืม หืม ข้าวหมกที่แท้ทรูเข้าใจไหม หอมเครื่องเทศมาก แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือกระเทียมข้างบน วิมันมีอะไรด้วยตรงเนี้ยวิเขาใส่อะไรมาด้วยอะ อันนี้คืออะไรอะ อะไรอะ กระเทียม อืม กระเทียมค่ะ วิหอมมากเลยอะ เฮ้ยดี เดี๋ยวลองจิ้มดิ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินข้าว ข้าวหมกแกะวีแกนอะอืม <laughs> หืม ทัดใจมาก เติมเต็มคนชอบกินข้าวหมกแบบที่สุดที่สุด ทีมงานเป็นแฟนคลับของแบบ หมูกระเทียมวีแกน หมูกรอบวีแกน พูดเลย ทีมงานเราอะ แล้วก็ตะลอนตะลอนไปร้านไหนก็ต้องสั่ง แต่ว่าวันนี้เมนูที่แบบน่ากินมันเยอะมาก นางก็เลยตัดใจ สุดท้ายแล้วยังได้กิน เพราะพี่ฝน บอกมันเป็นเมนูแนะนำจ้ะ ฉะนั้นสุรีก็ต้องชิม นางยังยิ้มไม่หุบเลยนะตอนนี้นะ อยากให้กล้องหันกลับไปแพนนางมากเลยนางอุ้ยอุ้ยนางยิ้มไม่หุบไม่หุบเลยตอนนี้ ถูกใจเขาค่ะ ถูกใจเขาค่ะ เฮ้ย ดึง texture ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม คือแบบ คือ เดี๋ยวว่างั้นนี้นะ เมื่อกี้ทีมงานกินช้อนนี้แล้วนะ เดี๋ยวเอาช้อนป้อนทีมงานนิดนึง เพราะอะไรรู้ป่ะ ต้องถูกใจนาง เอาอันนี้ ต้องถูกใจนาง มาจ้ะ มาจ้ะ โอ้โห
อืม
หน้า กล้องเกือบบินลอยขึ้นไปข้างบนเลย เป็นไง เป็นไง
โคตรดี
นี่นางพยายามพูดเสียงดังให้เสียงเขากล้องนะ เป็นไงอร่อยวะ
อร่อยมาก
ไก่ย่างจ้า เราขอชิมแบบยังไม่จิ้ม อืม ก็จะเป็นรสเผ็ดๆแต่เคี้ยวง่าย แต่ดูนี่ ดูความน้ำจิ้มของไก่ย่างสิฮะ นอกจากพริกแล้วมีข้าวคั่วว่ะ มันเหมือนแบบ ปกติไก่ย่างมันจะไม่ใช่ มันจะไม่มีข้าวคั่ว มันเหมือนแบบไก่ย่างจิ้มแจ่วอะ feel นั้นน่ะเฮ้ย ข้าวคั่วหอมมาก มันคือ จิ้มแจ่วที่ถูกต้อง จิ้มแจ่วที่หอมข้าวคั่วที่ถูกต้อง คือเอาถูกใจน้ำจิ้มมากว่ะ หนึ่งอะ ที่นี่มีส้มตำด้วยนะ ทีมงานคือกลืนน้ำลายเพราะอยากกินข้าวแล้ว เนี่ยก็ชิมแบบชิลมากกินทุกอย่าง คือ ในความที่เรารับประทานอาหารที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ เรื่องของความเค็มความหวานอะไรเงี้ย หรือว่าความเผ็ดอะ คือบางทีอะมันก็ยากที่จะแบบเอ้ยคนนึงกินเผ็ดคนนึงกินอะไร แต่ว่าอันเนี้ย ไม่เผ็ดมากไป แอลเป็นคนกินเผ็ดระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับมากนะคะ แต่ว่าบางทีแอลกินเผ็ดระดับแอลอะ ทีมงานเผ็ดแล้ว ฉะนั้นอันไหนก็ตามที่เวลาเขาบอกว่าอันเนี้ยเผ็ดเยอะเผ็ดน้อยเผ็ดอะไรเงี้ยแอลก็จะถามทีมงานก่อนว่าเฮ้ยเออ you เผ็ดไหม เพราะว่าจะได้รู้ว่าสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดเลยคือทีมงานแทบจะกินเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเด็กอะ คือเคยเห็นเขาใส่พริกป่น พริกป่นอะ มันก็มีความป่นๆเป็นแผ่นๆอะ สองแผ่นอย่างเงี้ย แผ่นหนึ่งสองแผ่นให้ให้มันมีสีแดงๆอะเออ feel นั้นเลย แต่อันเนี้ยคือเขากินได้ นั่นเท่ากับว่าคนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ สามารถกินได้คือไม่เผ็ดเกินไป
A few minutes later.
ตอนแรกว่าปิดท้ายละ เราก็กินจะจัดเต็มมาก สักพักพี่ฝนยกอันนี้มาฮะ นี่ ทีมงานถ่าย insert ไปยัง
หมุนเลยหมุนเลย
อ่ะเราเราหมุน insert ให้เลยท่าน อันนี้ก็คือ วุ้นกะทิมะม่วงจ้า พูดเลยนะคะว่าในชีวิตของแอลนั้น ไม่เคยกินวุ้นกะทิมะม่วง ตื่นเต้นน่ะ มันเหมือนแบบไซส์ไม่ ห่างกันนิดหน่อย อันนี้เลยจ้ะ นี่ ประหนึ่งว่าพี่เขารู้ว่าแอลเป็นคนกินคำแบบเนี้ย เพราะจริงๆมันหั่นหั่นเป็นแบบสี่ก็ได้นะเว้ย ตื่นเต้นอ่ะ หนึ่ง สอง ไม่มีเพื่อนวาวเลยอ่ะ แม่ซื้อนะ กินพร้อมกันนะคะ <laughs> อยากมีเพื่อนชนแล้วเพื่อนวาว น้ำดอกไม้แน่ๆ น้ำดอกไม้แน่ๆ แอลเป็นคนกินมะม่วงน้ำดอกไม้นะ ถ้าเป็นมะม่วงสุกอะ ดีมาก ความมันลงตัว ความมะม่วง มะม่วงแท้นะ มะม่วงแท้ แต่แอลไม่รู้เขาใส่เข้าไปได้ยังไง แต่เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นมันจะมีแบบ ความเกาะของมันนิดนึง คือ กะทิคือ ใครใส่กะทิต้องลอง เอ้ย วุ้น แล้ววุ้นกะทิต้องลอง แต่ที่นี่กะทิคือดีนะ ต้องมากินนะคะ ฉะนั้นแล้วร้านนี้แนะนำนะคะ กับร้าน Plant Passion นะคะ ร้านนี้เป็น Plant Based ทั้งร้านเลยก็คือเป็นวีแกนทั้งร้าน เครื่องดื่มต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ อี เค เอ็ม ซิกซ์ นะคะ เอกมัยซอย หก อย่าลืมมากันนะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีร้านอาหารแล้วคือถือว่าเป็น community ที่มีที่จอดรถ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลาย ให้คุณได้มา แล้วก็เป็น Pet Friendly ด้วยพาน้องหมามาได้ค่ะ สถานที่ที่นี่คือแบบ มีกิจกรรมเยอะมากจริงๆ สำหรับคลิปหน้าเอาจะพาทุกคนไปกินร้านไหนหรือจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะ วันนี้เอาไปก่อน บ๊ายบาย